เอาก้อยสแกนเลยเอาสิ สแกนยัง ได้กี่อันอ่ะ ถ้าสแกนสามเครื่อง สามเครื่องสี่เครื่อง
ค่ะซึ่งกำหนดการพิธีเปิดมหกรรมชมชิมช็อปโอท็อปชลบุรีนะคะ ในวันอังคารที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 นะคะณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะคะ เวลา 15นาฬิกาค่ะ ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็คัดกรองแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนค่ะ ในเวลา 16 นาฬิกานะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านธวัชชัยศรีทอง ประธานในพิธีนะคะจะเดินทางมาถึงบริเวณพิธีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ท่านนายกวิทยาคุณปลื้มค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะ ท่านจะกล่าวต้อนรับประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเป็นการรับชมการแสดงนะคะหนึ่งชุดค่ะ
ก็เป็นไฟ
เมื่อเรารับชมการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะท่านประธานเครือข่ายกลุ่มอาชีพ และผู้ผลิต